พี่พอประสานได้ไหมครับ
ฮัลโหล
พอประสานได้ไหมลูกพี่เข้ามาไหมวันนี้
เออเดี๋ยวไปเย็นๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบินไปพาลูกเข้าไปเองครับ
บินเลยเหรอ
ใช่ก็ร้อนใจว่ามันมีอะไรก็
อ่าอ่าดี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 เพราะผมตอนนี้ผมเละแล้ว
มันจะ มันจะมีอะไรหนักไหมท่านสารวัตรตอนเนี้ย
ในความคิดผมตอนนี้นะคือแค่นี้นะ
ครับ ครับ
หนึ่งคำว่าสาหัสอะโอเคโดนอยู่แล้วแหละแต่แต่ผมก็จะแนบบันทึกข้อตกลงที่จ่ายไปเป็นกันนะโดยสำนวนส่วนอาวุธปืนเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นพยานหลักฐานนะตอนเนี้ย
ครับ ปืนปืนไม่มีฮะพูดไปเลยไม่มี
อ่า
ท่านท่านเองโดนกล่าวหามาครับ
อ่าอ่า อ่าโอเคคืออย่างนี้พี่มาด้วยก็ดี
ครับ
ผมจะได้อุ่นใจ
ครับ
นะเพราะผม
เพราะว่าผมมาเมื่อวานผมเป็นคนไปนัดท่านเองนะครับแล้วก็เข้าไปกับผู้เสียหายซึ่งตกลงกันตามบันทึกนะฮะผู้เสียหายก็รับเงินแล้วไม่เอาความตามนั้นเลย
อืม อืม อืม
ท่านั้นเองครับส่วนในเรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามน้ำหนักก็ว่ากันครับ
ใช่ใช่ก็ผมตอนนี้ผมเละหมดแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปหาผู้กำกับการหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้พี่เข้ามาใช่ไหม
ครับ
ประมาณกี่โมงครับ
อ่าผมบินเย็นขอสักหกโมงทุ่มได้ไหมค่ำหน่อยหัวค่ำหน่อยผมไปถึงก็ผมไปหาเลยครับ
ก็ ผม ผมไม่รู้ว่าฝ่ายสืบสวนนะเขาจะไปเอาตัวสมาชิกอะ
ครับ
มากันกี่โมงวันที่ก็รีบมาแล้วกัน
อ๋ออันนี้ถึงขั้นไปหิ้วเลยท่านแสดงว่ามีหลักฐานอะไรบางอย่างถูกไหม
ไม่หรอกวันนี้ผู้กำกับโดนหนุ่มกรรชัยบรรดา
อ๋ออันนี้ผมกลับคนใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่ผู้กำกับที่นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละวันนี้หนุ่มกรรชัยมันมันด่าผู้กำกับว่าอ้าวเอาปืนจ่อหัวยอมความได้เหรอผมก็บอกผู้กำกับว่ามันเป็นบันทึกตกลงค่าเสียหาย
ครับอืม
ที่ทั้งสองฝ่ายเขามามาทำกันคดีมันเดินต่อมันก็เดิน
ครับ
ตามนั้นแหละ
ตามปกติอยู่แล้ว
จบ
ครับ
มันเอาตรงนี้มาเล่นผมไง
อ๋อท่านไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวผมก็ยืนยันให้ท่านได้นะว่า
อืม
เรามีการนัดไกล่เกลี่ย
ถ้าอยากอ่าน อยากรู้ กดหยุดเอาเองนะครับ ตามนั้นแหละ จบ ถ้าอยากอ่าน อยากรู้ กดหยุดเอาเองนะครับ
วงกระแสขาลงสุดๆเลย ตอนที่เข้ามา ฉันถามจริงๆนะ เธออยากให้ image ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หกอะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวฉันจะพาเธอย้อนดูตั้งแต่รุ่น หนึ่งจนถึงรุ่น ห้า เลยนะว่าแต่ละรุ่นอะมี image อะไรบ้าง รุ่นที่ หนึ่ง เจนเปรียบเป็นผู้บุกเบิกครับ วงก่อตั้งได้เพราะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หนึ่ง อันนี้ no doubt รุ่นที่ สอง เจนให้นิยามเป็นผู้ก้าวข้ามกำแพงครับ เพราะว่า รุ่นหนึ่งคือสร้างรากฐานไว้ดีมาก รุ่นที่ สอง คือรุ่นที่มีสิ่งที่ต้องพิสูจน์เยอะที่สุดกล้าพูดคำนี้เลย รุ่นที่ สาม เจนให้เป็นผู้สนับสนุนครับ เพราะว่าฝึกใน theater ประมาณแบบเกือบปีเลย แล้วก็เห็นได้ชัดมาเพื่อเป็นผู้ support สองรุ่นแรกในช่วงแรกของวงอันนี้ get แต่ปัจจุบันก็คือเป็นรุ่นพี่แล้วใช่ไหมรุ่นที่ สี่ อันนี้ชัดมาก ผู้เกิดมาเพื่อเป็นไอดอลแต่ละคนอ่ะคือแบบวงกระแสขาลงสุดๆเลย ตอนที่เข้ามา แต่จิตวิญญาณคือแบบเห็นได้เลยว่าฉันนี่แหละไอดอลอันนี้คือชอบ รุ่นที่ ห้า ผู้ที่เป็น New Generation และสร้างการทดลองใหม่ๆ รุ่นนี้นะ คนอาจจะไม่สังเกต แต่ว่ามี range ความต่างในในรุ่นอะสูงมาก คนที่มีศักยภาพเยอะเลย กับคนที่มีศักยภาพน้อยเลย เอามาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ กลายเป็นว่าตกคนได้เยอะมาก เป็นรุ่นที่ตกคนได้เยอะที่สุด รุ่นที่ หก อ่ะ เธออยากให้มีนิยามคนอื่นอ่ะมองเป็นแบบไหนสำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่าในก้าวเนี้ยของวงอ่ะ รุ่น หก ต้องเป็นรุ่นที่เป็นดาว คือการจะเอาวงไปสู่ next step อ่ะต้องเป็นดาวแล้ว จุดนี้คือต้องพร้อมทุกอย่างที่สุด เธอคิดยังไงกัน หรือฉันคิดไปเองคนเดียว
ตามนั้นแหละ จบ ถ้าอยากอ่าน อยากรู้ กดหยุดเอาเองนะครับ ถ้าอยากอ่าน อยากรู้ กดหยุดเอาเองนะครับ ตามนั้นแหละ จบ